ดีค่ะ สวัสดีสมาชิกช่องแม่น้องเมย์ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่น้องเมย์ก็มีทีเด็ดฮานอยของทางช่องแม่น้องเมย์มาฝากกับทางสมาชิกทุกท่านนะคะ ซึ่งแม่น้องเมย์ได้หายไปนานนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยว่างนะคะ ช่วงนี้ก็มีธุระนะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปให้กับทางสมาชิกทุกท่าน ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะค่ะ เรามาดูทีเด็ดฮานอยวันที่ 10 สิงหากันเลยนะคะ ตัวเลขวันนี้ก็จะมี 984 843 98 91 61 35 ระวัง 198 235 23 93 94 83 นะคะ ตัวเลขที่แม่น้องเมย์ชอบก็จะมี 984 843 61 35 198 83 นะคะ ตัวเลขที่แม่น้องเมย์ชอบมากๆ ฟันธงนะคะ 43 35 91 98 23 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทางสมาชิกช่องแม่น้องเมย์ช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยโรคร้ายทุกคนทุกท่านนะคะ ออกไปข้างนอกก็สวมหน้ากากอนามัย ฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือกันทุกครั้งนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทางช่องแม่น้องเมย์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของแต่ละคลิปที่ทางช่องแม่น้องเมย์เอาลงนะคะ ตัวเลขที่ทางช่องแม่น้องเมย์นำมา เป็นแนวทางให้กับสมาชิกทุกท่านก็อาจจะมีหลุดบ้างเฉียดบ้างหรือเข้าตรงๆนะคะ ทางสมาชิกช่องแม่น้องเมย์ก็คงไม่ว่ากันนะคะสำหรับคลิปนี้ทางช่องแม่น้องเมย์ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องแม่น้องเมย์ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ